ขากล้องใครวะ ของฉันอยู่แต่เนี่ยอยู่นู่นเนาะ
ห้องน้ำพี่นี่ไม่ได้ล็อกใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะแอดกล่องพ่อเอกคิดถึงแอดกล่องแล้วอยู่ไหนพี่กล่องอยู่ไหน พี่แมมสวัสดีจ้าก้อยสวัสดีพ่อหล่อมากจ้า แต่บักตาขี้หายเด้อบักตาขี้หายเด้อ มันไม่ได้ยินดอก แอดกล่องสวัสดีจ้า สายดูดมาแล้วจ้าดาด้า อย่าไปแบ่งกับพี่ดาด้าเลยแกซื้อกล้วยแก เยอะแยะแล้ว ซื้อกล้วยแกเยอะแยะแล้วสั่งพูด พี่ดาด้าน่ะ น่ารักสวัสดีพี่กอง ป้าตุ๋ม ป้าตุ๋มอ่อนสวัสดีนะจ๊ะฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์นะจ๊ะน่ารักแท้พ่อเอกเล่นทรายน่ารักใช่แล้ว พี่ซาร่าสวัสดีจ้า ขอบคุณสติกเกอร์นะจ๊ะพี่ช้างน้อยสวัสดีจ้า เปลี่ยนสีเหรอ ชาทินัน ชาทินันนะคะ สวัสดีนะคะโอ้พี่ช้างน้อยมาเยอะเลย สวัสดีพ่อเอกและ FC พ่อพ่อแม่แม่พ่อเอกทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะป้าออด น้องควานต้าอยู่กับพ่อพ่อมีความสุขนะ พ่อเอกหล่อแต่ว่าบักตามาขี่หายเด้อ เออมันบ่ได้ยินดอกเออเว้าขวนบ่ได้ยินโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดวะนี่ขากล้องผู้ใดดุ ลักมาเมื่อคืน ขากล้องผู้ใดดุลักมาเมื่อคืนตั้งอยู่นี่
อยู่แต่
ยกก็บ่เป็นบัดนี้
ของตัวเองใครอ่ะ
ฮะ
ตัวเองไปไหน
<laughs> เองเก็บไว้สิ ตั้งเครื่องพุ่นแล้วก็ลงอันนั้นแล้วก็มาตั้งอันนี้ไง ของเจ้าของหายเลยบัดนี้ เอกคือโตใหญ่แท้ ขยับขยับแอดแอด เดี๋ยวพ่อเอกต้องหันหน้ามาทางนี้แน่เลย โอ้กินแบบฟินเนาะหลับหูหลับตากินเลยพุ่นน่ะ คล้ายเขาหรือเปล่าตาแดงๆ
จะอาบน้ำไป
น้องควันต้า สิ ซูมแน่ซูมแน่ อิหยัง ป้าหน่อย อะไร
ฝากนั่นเลยเจ้าว่าเบาเจ้า
ขี้ให้คือหยังนี่สิไม่ซูมปุ๊ เอา200เด้อค่าซูมนั่น พูน เฮ็ดโจโคอยู่เทิงพระเอก
เอา
เห็นยังอุ้ยรอตาย
ไปเข้ามาเลย
รอตายแหละ <laughs> ป้าหน่อยมันเลาะโอ้เฮ็ดโจโคอยู่พุ่นโอ้ นั่ง จับเจ้าอยู่พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ หามปีดแล้วพุ่น
อย่างที่ด้วย
ป้าหน่อยบอกอีหยังวะ
คำปีคืออย่างวะ
นอน นอนหยังวะ ป้าหน่อยเถอะ
แปลไทยเป็นไทยให้หน่อยสิ
ฮะ
แปลไทยเป็นไทยให้หน่อย
หำปีคืออะไรอ่ะ
หามแปดหามแปด
หามแปดหามเป็ดนี่พ่อเข้าใจอยู่
เนี่ยหามปีด
หามปีก
เนี่ยคล้ายๆกันแหละ <laughs> คล้ายๆกัน ติดไว้ก่อนจ้าใจเย็นๆเด้อ ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้มันของขาดห้ามติดกัน
เอาลง
อ่ะคือมืดเมื่อกี้ทั้งพุ่นคือแจ้ง